สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราก็ มาหา คตปลวกเช่นเดิมครับ วันนี้เราก็มาเจอนะฮะ นี่นะครับ มันก็มาเจอนี่ฮะรังปลวก ที่โดนในนั่นแล้ว อันนี้เขาจะมาอยู่อย่างนี้เลยนะครับใต้รังปลวกนะครับ เดี๋ยวเราซูมให้ดูนะฮะ นี่นะครับ ที่เรามาเจออยู่ใต้รังปลวกนะครับ ที่เรามาเจออยู่ใต้รังปลวกนะครับ ลักษณะสีสันเป็นอย่างนี้นะครับ ส่วนด้านของ หินปลวกบางชนิดอย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะฮะ นี้ก็เรียกหินปลวกนะครับ ด้านนี้นะครับ คล้ายกันนะครับ อันนี้ก็เช่นกันที่อยู่ในรังปลวกนะครับ เป็นเจ็ดสีดูสีสันเขานะครับ สีสันนะครับวันนี้เราเข้ามาหา คตปลวกวันนี้ วันที่ 27 มีนา 2566 นะครับ ชมกันนะครับ สีสันนะครับ ที่อยู่ใต้รังปลวกนะครับ เราก็มาได้เจอ แร่ชนิดนี้ นะครับ อยู่แถบเมืองกาญ นะฮะสีสันไปทาง สายแร่เขาอึมครึมนะครับ สายแร่เขาอึมครึมนะครับ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่นะครับ